ความมันความสะใจที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นการ ถือว่าเป็นรีแมตช์ปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วก็ชิงกันไปสองเที่ยวปรากฏว่าพรหลวงพ่อแววนั้นก็สามารถเฉือนเอาชนะเรือดีออก
มาแล้
เสียงกรรมการเปิดแต่แต่พรหลวงพ่อแววก็บอกว่าไม่แน่เว้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ที่แน่ๆมันคือสิ่งที่ไม่แน่นอนอะไรน้ำเหลวๆจะไปเอาอะไรกับน้ำเหลวๆไม่ร่องน้ำแดงพรหลวงพ่อแววบอกว่าได้ตัดคุ้งลัดโค้งกับผายตรงดิวมาก่อนผายตรงดิวมาก่อนไอ้หมาบ้าแห่งลุ่มน้ำยมนั้นกัดกัดทีเดียวกับชากหนีเลยเว้ยร่องน้ำเงินเหลือดีไม่ธรรมดาสิงห์ลำนังเหลือดีเก้าร้านโฆษณาการสนับสนุนร้านเสื้อที่มีน้ำใจเสียวุฒิเจ๊หน่อยปีนี้ทำเสื้อใส่จะมองตามสายตาไม่ไว้นายเลยเว้ยสิงห์ลำนังจับไม่ปล่อยไอ้หมาบ้าแห่งลุ่มน้ำยมวัดลำหนังหมู่สองไผ่ตะโพเรือโพก็ต้องช้างเอาเลยไว้ผายโดผายเดพรหลวงพ่อแววจะตามทันหรือไม่ทัน
ว
โอ้ซิว่าพรหลวงพ่อแววจะสามารถแก้เกมแก้ตัวได้ไม่ได้ในขณะนี้แต่ดูตามสายตาเราดีสิงห์ลำนังสิงห์ลำนังเก้าล้านโฆษณาเริ่มหนีมาก่อนเริ่มหนีมาก่อนเริ่มหนีมาก่อนซิว่าพรหลวงพ่อแววก่อนไปไผ่ก่อนไปไผ่ก่อนไปไผ่ไล่แรงแต่ยังแซงไม่ได้
สองรุ่นแล้วได้หมดเลย
ได้ไม่ได้ไม่รู้สไลด์โค้งสไลด์โค้งด้วยความปลอดภัยด้วยทั้งคู่เรื่องน้ำยังเรื่องน้ำยังเหลือดีบอกว่าพรหลวงพ่อแววพรหลวงพ่อแววบอกว่าเดี๋ยวนี้ยังเป็นรองเล็กมาเป็นปานกลางเอาละวะสิงห์ลำนังบอกว่าเก้าล้านโฆษณาบอกว่านี่ใส่เสื้อสีเหลืองไผ่แรงแจงนี้จะดีรอดปลอดภัยเอาแล้วครับตอนนี้เที่ยวนี้ได้กันสดใสซาบซ่าที่ครับพี่น้อง
แน่นอนครับว่าไอหมาบ้าแห่งลุ่มน้ำยมในน้ำเรือดีสิงห์ลำนังจะเคาะหนีอีกแล้วเคาะเทินหนีอีกแล้วแต่ว่าพอหลวงแววก็เคาะขึ้นสู้พอหลวงแววก็ยังกัดไม่ปล่อยขึ้นสู้ผายกดผายเบียดหัวผายท้ายเปิดแล้วเปิดน้ำท้ายด้วยกันทั้งคู่แล้
ไม่ชนกันอีกหรอกมาใกล้จังเลย
ว่าแล้วสิงห์ลำหนังเก้าล้านโฆษณาก็ไม่หลอไม่หนีครับกระชากไปพายพายแรงแซงหนีพายแรงแซงหนีพอหลวงพ่อแววก็ค่อยๆปลดไปพายครับไม่ทันแล้วครับรู้ว่าสู้ไม่ได้
ว
ก็ไม่พายแล้วครับเหลืออีกไม่กี่เมตรก็จะเข้าเส้นชัยไปสิงห์ลำหนัง
ออกกลับแล้วเหรอ
เก้าล้านโฆษณา